ครับ สวัสดีครับ เช้านี้นะครับก็ จะมาแต่งกิ่งองุ่นนะครับหนึ่งเพื่อเป็นการจัดรูปทรงนะครับเพื่อนๆเพราะว่า มันเป็นองุ่นเล็กเนาะ องุ่นต้นเล็กอยู่ ก็คือจะมา ตัดเพื่อ นะครับ หนึ่งทำให้มัน ไอยอด มันพุ่งนะครับ เพื่อจะได้จัดทรงได้ง่ายนะครับไอ้พวกนี้ก็คือ เราจะไม่เอาไว้นะครับ ไม่เอาไว้ ตัดทิ้งเลยนะครับก็ปล่อย อันนี้องุ่นประมาณ2 เดือนกว่าๆนะครับเป็น มานิเคียวนะครับนี่เป็นมานิเคียว ตัด เสียดายอยู่นะครับ ตัดไปก็เจอพวกตัว แมลงด้วยนะนอกจากจัดทรงแล้วก็คือ ทำให้มันโป่งนะครับแมลงก็จะได้ไม่มารบกวนนะครับ ก็แก้ปัญหา ด้วยนะครับ จัดให้มันโป่งนะครับจะเหลือ เฉพาะ ครับ จะเหลือเฉพาะที่เราต้องการเลี้ยงนะครับเพื่อให้ยอด มันพุ่ง คือผมจะเลี้ยงให้มันได้สัก2 เมตรนะครับจากนั้นจะทำ เขาเรียกว่าค้างเนาะให้มันนะครับ ตรงนี้ก็ตัดทิ้งนะครับมันจะไม่ได้แย่งอาหารด้วยนะครับ จากกิ่งที่เราอยากจะได้นะครับ นี่ ตัดเลยนะครับตัดแล้วก็โป่งนะครับ บางเลยนะครับต้นนี้จากหนาๆพุ่มๆ ถึงขั้นบางเลยนะครับ นี่นะเห็นไหม ทีนี้ก็เหลือโอ้ยเหลือนิดเดียวเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ ไม้ต่อขึ้นไปอีกนะครับ ผมจะเล็มออกนะครับนี่ เพื่อจะ บังคับนะครับ ให้เขาเลี้ยง ยอดนี้นะครับให้มันสูง เป้าหมายก็คือ2 เมตรนะครับตัดโล่งเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ฝีมือในการตัด ส่วนตัวหนวดมันเราจะไม่ตัดนะครับนี่ หนวดหรือถ้าเป็นภาษาทางเกษตรเขาเรียกว่า รากอากาศนะครับมือจับรากอากาศแล้วแต่นะครับ ก็เรียกได้นะครับพวกนี้จะเป็นมือ ของมันนะครับมือองุ่น เราจะไม่ตัดนะครับตัวนี้ปล่อยไว้นะครับ ทีนี้ ตัวนี้เนาะผมดูแล้วว่า เดี๋ยวเราจะไปลองชำดูนะครับว่ามันจะได้ไหมจะเก็บไปชำ ดูซิว่า จะนี่ไหม ก็จะเลือกเอากิ่ง แก่ๆหน่อย กิ่งนี้อายุ เกือบน้ำตาลนะครับที่จริงถ้ากิ่งมันแก่มันจะเป็นสีน้ำตาลเนาะ น่าจะไปใช้งานได้ นะครับ มันก็จะมีตานะครับจริงๆแล้ว เนาะเป็นตา ลองดูนะครับลองดูเอาไปชำ จะไปชำในน้ำนะครับ พวกนี้จะไปชำในน้ำ ง่ายๆเลี้ยงได้ ก็ถือว่าประหยัดนะครับแล้วก็ ประหยัดต้นพันธุ์นะครับก็มีหลายต้นนะครับที่ผมจะมา ไม่อันนี้เขาไม่เรียกพุนนะครับเพื่อนๆ อันนี้ไม่เรียกพุนกิ่งนะครับจริงๆแล้วก็คือ มันจะมีองุ่นนะครับพวกบางสายพันธุ์ นะครับที่เขาบอกว่ามันจะเป็นต้องมีการ พุนกิ่งนะครับเอาตัดเลยนะครับนี่เสียดาย ใหญ่ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องตัดนะครับเพื่อนๆเนี่ยมันไม่สวย นะครับ หนึ่งละมันไม่สวยนะครับมันแล้วก็ เราบังคับไม่ได้นะครับบังคับยอดไม่ได้ ต้องตัดออก ตัวนี้ก็จะเป็นดิฟเพลต องุ่นเขาบอกว่าบางครั้งการตัดเนี่ย เพื่อบังคับให้มัน นะครับ บังคับให้มันเป็น องุ่นเนี่ยมันต้องบังคับนะครับเพื่อให้มันเกิดลูกเกิดผล แต่ตอนนี้มันยังเล็กอยู่ ตัดตอนนี้ก็คือเป้าหมายแค่ จัดทรงนะครับจัดทรงนะครับ อันนี้มันมียอดต้องเลือกนะครับเราก็ต้องเลือกนะครับว่า เราจะเอาตัวไหนนะครับเห็นไหม มันมีให้เราเลือกเราก็ต้องหา เนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีให้เราเลือกเพราะนั้นผมก็จะเลือกเอา ที่จริงมันจะแก่นะครับตัวนี้ มันมีแก่กับอ่อน แต่ว่า เดี๋ยวดูนะครับว่าจะเลือกเอาตัวไหนดีเนาะตัวนี้อวบสวยก็ กะว่าเอาตัวที่มันสวยไว้นะครับ นี่คือหลักการผมนะครับเพราะฉะนั้นการตัดแต่งกิ่งนะครับหนึ่งมันจะ สะอาดขึ้นนะครับเพื่อนๆดูแลง่ายขึ้นพูดง่ายเราจะอาจจะมองเห็น โรคของมันนะครับคือพวกตัวแมลงนะครับที่มันมาอาศัยอยู่ หรือเป็นการ ไล่มันไปในตัวด้วยนะครับ เพราะแล้วเขาจะไม่เก็บไว้นะครับ นี่ จริงๆผมถามพวกที่นั่นเขาบอกว่ามันควรแต่งตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่า มัวแต่เสียดายนะครับเพื่อน มันก็เลยต้องเลี้ยงอีพวกนี้อยู่ เลี้ยง เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นให้มันเลี้ยงแล้ว จะตัดนะครับตัดออก เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเอากิ่งขึ้นนะครับ นี่แหละมันเป็นต้นที่ผมเลือกยากมากเลยนะครับนี่เพราะว่า เป็นสองกิ่งนะครับนี่ ไม่รู้จะเอายังไงดีเนาะกะว่า เสียดายอยู่นะครับเนี่ยเสียดาย แต่จำเป็น ต้องเลือกนะครับเดี๋ยวต้องเลือกเดี๋ยวต้องมีการเลือกเกิดขึ้น ตัดก่อน ตัดแหลกเลยนะครับวันนี้ตัดแหลกเลยนะครับวันนี้ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นอะไรครับไซมัสนะครับไซมัส อันนี้มันยังมียอดปลายนะครับถ้าเจอแบบนี้ก็หัก ใช้เด็ดทิ้งเลยนะครับใช้มือเด็ดได้เลย นะครับ ยอดเยอะมากนะครับไซมัส ถ้ามันไม่ยืดมาก อย่างนี้ตัดนะครับ ถ้าอย่างนี้มัน บางตามันก็จะอันนี้ไปเองจริงตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้นะครับ แบบนี้ ครับเพราะฉะนั้นว่าในการตัดแต่งกิ่งนะครับองุ่นอันนี้ไม่ใช่พรุนนะครับถ้าพรุนจะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราตัดเพื่อบังคับ ทิศทางรูปทรงนะครับวันนี้ก็ มานำเสนอนะครับให้เพื่อนดูว่าการทำองุ่นนะครับเล็ก เราต้องทำยังไงบ้างวันนี้ก็สำหรับ คลิปดีๆนะครับฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่ติดตามก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ